กองสลากพลัสถ้าไม่ใช่คนที่ซื้อสลากออนไลน์สังคมก็น่าจะรู้จักชื่อนี้หลังการค้นสลากออนไลน์เจ้าใหญ่เมื่อเดือนมีนาคมปีที่แล้วนะครับครั้งนั้นเนี่ยค้น3เจ้าใหญ่ครับเว็บมังกรฟ้าตอนนี้ปิดไปแล้วนะครับอีกเจ้าก็คือหงทองและเจ้าสุดท้ายก็คือกองสลากพลัสแต่เหตุการณ์หลังจากนั้นเนี่ยกองสลากพลัสยังสามารถเปิดขายได้อีกเกือบปีแล้วชื่อของ CEO ก็คือน็อตกองสลากพลัสเป็นที่รู้จักมากขึ้นครับเพราะอะไร เพราะในปี 2565 เป็นปีที่เห็นชื่อน็อตอยู่บนหน้าสื่อในบทบาท CEO ผ่านป้ายโฆษณาของบริษัท อย่างในกรุงเทพ เห็นนะครับ มีการโฆษณาแบนเนอร์บนรถเมล์ตั้งแต่สิงหาคมปีที่แล้ว รถเมล์หลายสายมีแบนเนอร์โฆษณาหน้าเว็บหน้าแอปของกองสลากพลัส หรือแม้แต่โฆษณาบนรถไฟฟ้าครับ ก็มีแบนเนอร์ของกองสลากพลัสติดอยู่บนขบวนรถติดอยู่หลายจุดบนสถานีรถไฟฟ้า BTS ด้วย
ที่เรียกความสนใจได้มากที่สุดก็คือการซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดฟุตบอลอาเซียนคัพที่กำลังจะเตะนัดสุดท้ายรอบชิงชนะเลิศค่ำคืนนี้นะคะค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดประมาณ 67 ล้านบาทช่วงนี้เองค่ะที่มีกระแสข่าวว่ากองสลากพลัสจะเข้าไปเป็นสปอนเซอร์ให้กับทีมชาติไทยแต่ยังไม่ได้เป็นมีข่าวว่าจะซื้อทีมฟุตบอลในไทยและกองสลากพลัสก็มีชื่อเป็นผู้สนับสนุนไทยลีกดิวิชั่น 3 ด้วยค่ะ คำถามสำคัญก็คือเงินทุนที่กองสลากพลัสใช้มาจากไหนปัจจุบันบริษัทลอตเตอรี่ออนไลน์จำกัดที่เป็นบริษัทแม่ของกองสลากพลัสมีน็อตหรือนายพันธวัฒน์นาควิสุทธิ์เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่เกือบ 100% บริษัทนี้มีชื่อผู้ก่อตั้ง 3 คนค่ะมีน็อตเป็นกรรมการและผู้ขอจดทะเบียนล่าสุดมีการเปลี่ยนแปลงหุ้นส่วนแต่ว่าน็อตก็ยังเป็นผู้ถือหุ้นมากที่สุดก็คือ 94% ค่ะ
มาดูธุรกิจนี้ครับกองสลากพลัสเริ่มทำธุรกิจเมื่อปี 2563 นะครับปีแรกเนี่ยขาดทุนครับติดลบหลักแสนบาท ปี 64 รายได้เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว รายได้รวมอยู่ที่ 1,193 ล้านนะครับกำไรสุทธิอาจจะยังไม่เยอะอยู่ที่ประมาณ 9 ล้านบาท แต่ปีถัดมาปี 2565 รอบปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ กองสลากพลัสอัดเงินค่าโฆษณาแล้วก็ค่าการตลาดจำนวนมากก็อย่างที่เห็นในโฆษณาที่เราเล่าไปข้างต้นคาดว่าจะต้องใช้เงินในหลักร้อยล้านบาทขึ้นไปนะครับปี 65 จากคำกล่าวอ้างของน็อตที่ออกมาชี้แจงเรื่องภาษีเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วอ้างว่าปี 65 กองสลากพลัสมีรายได้กว่า 18,000 ล้านบาทครับคือรายได้เนี่ยเพิ่มขึ้น 15 เท่าคาดว่าจะมีกำไรสุทธิ 400 ล้านบาทถ้าตัวเลขที่อ้างเป็นจริงก็เท่ากับว่าการเติบโตนั้นสูงมากครับเพราะรายได้เพิ่มขึ้นถึง 15 เท่าด้วยกัน
น็อตยังชี้แจงถึงวิธีบริหารธุรกิจนะคะอ้างว่าในแต่ละงวดจะใช้ทุนซื้อสลากงวดละ 1,200 ล้านบาทวันแรกจะได้ 6 ล้านใบตีเป็นเงิน 600 ล้านบาทซื้อมาใบละ 98 บาทกว้านซื้อตามตลาดหลักเช่นที่สนามบินน้ำตลาดวังสะพุงหรือตามสี่แยกคอกวัวค่ะ
ในมุมมองของน็อตนะครับเขายอมรับครับว่าการซื้อขายแบบนี้เข้าข่ายผิดเงื่อนไขตามสัญญาเรื่องการขายยกเล่ม แต่เขาเชื่อว่าไม่ได้ทำผิดกฎหมายเพราะไม่ได้ซื้อกับเจ้าของโควต้า ธุรกิจนี้ถูกจับตาเป็นพิเศษนะครับโดยเฉพาะเรื่องของแหล่งเงินทุนที่ใช้ในธุรกิจเพราะต้องใช้เงินจำนวนมากและบริษัทนี้ผู้บริหารก็คือน็อตเป็นบุคคลที่สังคมเพิ่งจะรู้จักได้ไม่นาน ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบเส้นทางทางการเงินจากเจ้าหน้าที่รัฐหลายหน่วยงานด้วยกันครับ